จะเป็นลมนะครับ Bitcoin ร่วงหลุด 20,000 ดอลลาร์แล้ว ช้อนหักกันหรือยังครับเพื่อนๆผมก็ได้เตือนไปแล้วในช่องของผมว่าไม่ต้องรีบช้อนกันก็ได้ หรือไม่ต้องกลัวตกลงก็ได้ รอการ confirm ที่ชัดเจนก่อน คลิปวันนี้ผมจะมาอัปเดตมุมมองและอัปเดตกราฟ DCA ในมุมมองของผมกันนะครับว่าช้อนจะหักกันหรือเปล่า ไปติดตามในคลิปนี้น่าสนใจมากๆครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปตี้เคเลโซเอ้ย cryptocurrency ลืมกดไลค์กด sub กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้เป็นวันที่ 18 เดือน 6 ซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วว่าไม่ต้องรีบช้อนกันก็ได้ เนื่องจากรอการปิดแท่งเทียน confirm กันก่อน เพราะว่าผมมองว่ามันเข้าสู่โซนจุดต่ำสุดจริง แต่ผมบอกแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะร่วงลงต่อนั่นเองสำหรับใครที่รับความเสี่ยงน้อยๆให้รอการปิดแท่งเทียนวันจันทร์หน้า และวันนี้ก็มีการปรับตัวลดลงหลุดจาก 20,000 จากการที่ sideway น่าเบื่อมาวัน 2 วันก็ได้มีการปรับตัวลดลงแล้ว จะมีมุมมองเป็นยังไงในมุมมองของผม เราลองมาอัปเดตพูดคุยในคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงยังไงคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะกดไลค์คนละไลค์ก็ยังดีนะครับโอเคเรามาดูที่มุมมองแรกที่ Bitcoin ได้ปิดหลุดร่วงจากการ cross SMA 100 รวมถึง SMA 20 ใน time frame week ลงมานะครับเพื่อจะเห็นว่าแต่ละช่วงที่ผ่านมา มีการร่วงลงมาก็จริง ส่งผลทำให้ RSI เนี่ยร่วงต่ำมาโซนต่ำกว่า 30 ด้วยเหลือง่ายครับมาที่โซน oversold นั่นแหละใน time frame weekly ซึ่งในอดีตเนี่ยมันเป็นเหมือนจุดบ่งบอกที่เป็นจุดต่ำสุดนั่นเองนะครับเป็นเหมือนจุดต่ำสุดเตรียมที่จะกลับตัว แต่ว่าข้อแตกต่างกันที่ผมได้มองว่า RSI ใน time frame weekly ร่วงลงมาถึงโซน oversold เนี่ยแตกต่างจากในช่วงอดีตก็เรื่องอะไรครับในช่วงอดีตเนี่ยที่เขาวงกลมไว้เหมือนจุดต่ำสุดเนี่ยตอนนั้นเนี่ย RSI เนี่ยมันมีการกลับตัวจากโซน oversold แล้ว แต่ในช่วงปัจจุบันเพิ่งจะมีการทิ่มหัวแย่ลงมา ยังไม่ได้มีการหักหัวปรับตัวขึ้นเลย แสดงว่าจากราคา 19,000 กว่าๆเนี่ยก็ยังพอมี gap ทำให้ราคา Bitcoin ยังร่วงลงต่อได้อีกอยู่แต่เราเพื่อนใครได้รับความเสี่ยงได้น้อยเนี่ยอาจจะต้องระวัง หรืออาจจะเหมาะสำหรับคนที่พร้อมจะ DCA ในภาพ long term เท่านั้นนะครับณช่วงปัจจุบันนี้ และเพื่อนๆจะเห็นว่าแท่งเทียนใน time frame week เนี่ยเป็นการปิดในรอบประวัติศาสตร์นะเนื่องจากปกติแล้วราคาของ Bitcoin มักจะไม่ปิดต่ำกว่า all time high เดิม หรือไม่ร่วงลงมาต่ำกว่า all time high ใน cycle ก่อนหน้า ซึ่งปัจจุบันก็ต้องบอกว่าน่ากังวลและแตกต่างออกไปจากพฤติกรรม Bitcoin ที่เคยเกิดขึ้นนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆต้องระวัง ผมได้บอกไปแล้วว่าถ้าหากแท่งเทียน weekly ปิดแบบเต็มๆแท่งแบบนี้แล้วก็มันจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวและน่ากังวลมาก เพราะว่ามีโอกาสจะร่วงลงต่อได้อีกเยอะ และพฤติกรรมเนี่ยจะไม่เหมือนในอดีตเลย เนื่องจากในอดีตที่ผ่านมาคอยแทบจะไม่ปิดหลุดเส้น MA 200 ใน time frame weekly เลย ตามพฤติกรรมของเขาเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าสุดท้ายเนี่ยร่วงลงมาจริง แต่แท่งเทียนเนี่ยจะมีการทิ้งไส้ไว้และปิดเหนือได้อยู่เสมอ แต่ถ้าหากไอ้ช่วงปัจจุบันดันปิดแบบนี้แล้วก็จะเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากๆเลยนะครับ เอาละครับก่อนจะไปอัปเดตกราฟกันผมก็ฝาก OKX ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะเทรดที่ OKX มีส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงถึง 25% แทบจะสูงที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้รหัสแนะนำของผม เพื่อนๆคลิกลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่างได้เลย ใช้เทรดได้ทั้ง spot แล้วก็ future ใช้ได้ตลอดชีวิต ค่าธรรมเนียมมีมูลค่าที่เยอะนะครับเพื่อนๆส่งผลต่อการเทรดมากแน่นอน เพื่อนๆคลิกรหัสแนะนำของผม แล้วไปเทรดกันได้เลยครับ เรามาอัปเดต BTC ในมุมมองของผมกันเนาะซึ่งผมจะหยิบยกในอดีตให้ดูก่อนนะครับว่าพฤติกรรมของ Bitcoin แล้วจริงๆเนี่ยในอดีตเนี่ยจากการพุ่งขึ้นไปนะจากจุดต่ำสุดนะครับพุ่งขึ้นไปเนี่ยและมีการร่วงปรับตัวลดลงมาจากการวัดแนวรับฟิโบนัชชีที่สำคัญเนี่ยเขามีโอกาสร่วงมาได้อยู่บ่อยๆ คือโซนแนวรับฟิโบที่ 78.6 รวมถึงโซน 88.7%ตั้งแต่ในช่วงปี 2013 เลยนะพุ่งไปทำจุดสูงสุดที่ 260 ร่วงลงมาประมาณ 78%จนถึงเกือบที่จะ 88.7%เนี่ยครับตรงนี้ถัดไปในช่วงประมาณปี 2000 ช่วง 14 นะ 2014 นะครับ พุ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ และร่วงลงมาอีกประมาณ 88.7%แสดงว่าเขาร่วงลงมาในช่วงแนวรับฟิโบเนี่ย2รอบต่อกันแล้วนะ ถัดไปอีกมาในช่วงไหนอีกครับ ช่วงนี้เนี่ยพุ่งโหดเลยนะ พุ่งยับเลยทีเดียว พุ่งขึ้นไปและร่วงลงมาตรงไหนเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าร่วงลงมาอีกแล้วที่ช่วงแนวรับฟิโบที่ 78.6 รวมถึง 88.7%ใช้คำว่าในช่วงโซนนี้แล้วกันเนาะ แต่ต้องบอกว่าแต่ละรอบเนี่ยไม่ได้หลุดเส้น MA 200 ใน Time Frame Weekly ด้วยนะ อันนี้คือสิ่งที่น่าประหลาดใจเนาะไม่ได้หลุดนะครับ แล้วก็มีช่วงโควิดร่วงลงมาอีกนะครับตรงนี้แต่ว่าต้องบอกว่าไม่ได้ปิดแบบเต็มๆแท่งหลุดเส้น MA 200 ใน Time Frame Weekly นะ เป็นเพียงแค่การปิดแหย่ไส้เทียนเอาไว้ลงมาถึงเส้น MA 300 ใน Time Frame Weekly อันนี้คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นเนาะช่วงโควิด แล้วเรามาดูช่วงปัจจุบันมันก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกนั่นแหละก็คือการที่ราคา Bitcoin เนี่ย ปิด ต่ำกว่าราคา all time high เดิม ซึ่งมันได้ต่ำกว่าเรียบร้อยแล้วไอ้เส้นสีแดงๆสีขาวๆที่ผมได้บอกไปเนี่ยผมได้บอกไปแล้วว่าเนี่ยแนวรับสำคัญสีขาวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ออกก่อนเนาะ สีขาวตรงนี้เนี่ยผมมองว่า Bitcoin เนี่ยที่ยัง sideway อยู่ด้านบนเนี่ยมีโอกาสนะที่จะร่วงลงมา test 19,600 ซึ่งปัจจุบันได้ร่วงลงมาเกินเรียบร้อยแล้ว และผมก็ได้มองว่ามีโอกาสนะที่จะลงมา test แนวรับฟิโบถัดไปที่ 78.6% หรือราคา 17,700 เนื่องจากเราได้ปิดหลุดจากแนวรับฟิโบที่ 68.7 มาเรียบร้อยแล้ว มีโอกาสมากๆที่ Bitcoin จะลงมา test เนื่องจากพฤติกรรมในอดีตของเขาเนี่ยถ้าหากปิดหลุดเส้น MA 200 แล้ว เขามีโอกาสที่จะร่วงลงต่อประมาณ 12% จนถึง 30% ซึ่งไอ้ 30% ถ้าหากร่วงลงต่อแล้วก็ จะทำให้ราคา Bitcoin มีโอกาสร่วงลงมาถึงโซน 15,600 ดอลลาร์ พร้อมกับจะเป็นการกลับลงมา test เส้น MA 300 เหมือนกับในช่วงโควิดนั่นเอง แสดงว่าถ้าหากแท่งเทียน weekly ปิดแบบนี้เต็มๆแท่งแบบนี้ภายในวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ มีโอกาสมากๆที่ราคา Bitcoin จะร่วงลงมา test เส้น MA 300 เหมือนอย่างในช่วงโควิดที่เคยเกิดขึ้นรวมถึงมา test โซน 15,500 ดอลลาร์นั่นเอง และผมจะมองว่าค่อนข้างแปลกไปนะ มันแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าการที่เขาปิดแท่งเทียนแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมที่ Bitcoin ไม่เคยทำมาก่อน รวมถึงพฤติกรรมที่ปิดหลุดเส้น MA 200 เนี่ย Bitcoin ไม่เคยเป็นมาก่อน และการปิดต่ำกว่า all time high ใน cycle ก่อนหน้าก็เป็นพฤติกรรมที่ Bitcoin ไม่เคยมีมาก่อน เพียงแค่ว่าพฤติกรรมที่เหมือนอย่างในอดีตอย่างเดียวที่ยังจะเหมือนอยู่ก็คือว่าการร่วงลงมาบริเวณแนวรับ Fibo ที่ 78.6 รวมถึง 88.7 นั่นเองนะครับ 88.7% นั่นเอง แสดงว่าต้องบอกว่าไอ้ 88.7% เนี่ย Bitcoin มีโอกาสลงมาได้ถึงโซน 11,000 จนถึง 12,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะ เพราะว่าผมต้องบอกว่าเนื่องจาก จริงๆแล้วหลายๆช่วงเนี่ยเขาไม่ได้มาแตะ 88.7% แบบเป๊ะๆเนาะเขาเกือบที่จะมาถึงนะ ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสนะ ถ้าหากปิดเต็มๆแท่งแบบนี้ Bitcoin จะลงมา test โซน 17,000 ดอลลาร์ จนถึงโซน 12,000 ดอลลาร์ ที่จะเป็นแนวรับ Fibo ที่สำคัญสุดท้ายนะ ที่ผมมองว่าอาจจะส่งผลทำให้เกิดการกลับตัวได้ เนื่องจากจริงๆแล้วควรจะรับอยู่นะ จากเส้น MA 200 เนี่ย คือโซนราคา 22,500 ดอลลาร์เนี่ยควรจะรับให้อยู่ แต่กรณีรับไม่อยู่ผมจะมองแนวรับสุดท้ายไว้ที่โซนนี้เนาะตามที่ผมได้คาดการณ์จากแนวรับ Fibo ที่สำคัญที่เขาเคยได้มา test นั่นเอง แต่ต้องบอกว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตเลยนะ ถ้าหากปิดแท่งเทียนแบบนี้นะครับ ผมจะมองว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องระวังเอาไว้ด้วยเนาะ แต่ถ้าหากใครที่อยากจะตั้งรับ รับตรงไหนดีครับแอด จะช้อนตรงไหนดีถึงจะช้อนไม่หัก มีความเสี่ยงต่ำครับแอด ผมก็มองไปที่โซน 17,700 จนถึง 12,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ตามพฤติกรรมของเขาที่ยังคงมีหลงเหลืออยู่บ้างนะ โอเคครับ แสดงว่าราคาไทยเนี่ยมีโอกาสตั้งแต่โซน 646,000 จนถึง 420,000 นั่นเองนะครับที่ Bitcoin มีโอกาสจะลงมา retest ถ้าหากแท่งเทียน Weekly ปิดเต็มเต็มแท่งจากเส้น MA 200 นะครับ เอาละครับ สุดท้ายเพื่อนๆ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูก เพียงแค่ผมมองว่ารอการปิดแท่งเทียน Weekly เพื่อนๆ ไม่ต้องรีบช้อนก็ได้ เราไปช้อนในแนวโน้มขาขึ้นดีกว่านะครับ ไม่งั้นช้อนไปแล้วร่วงลงต่อไปต่อไปเนี่ย เพื่อนๆรับความเสี่ยงได้หรือเปล่า แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้มาก ผมต้องบอกว่าโซนปัจจุบันร่วงลงไปเนี่ย มันเป็นโซนที่ค่อนข้างคุ้มมากๆแล้วนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบกับข้อมูล on-chain ที่ผ่านมานะครับ ผมไม่ได้บอกว่าราคาเนี้มันไม่สมควรที่จะช้อนนะ ผมบอกว่าช้อนได้สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้มากนะครับ เพียงแค่ว่าคนรับความเสี่ยงน้อยๆเนี่ย รอไปช้อนสัก 22,000 ถึงมันจะแพงหน่อย แต่ต้องบอกว่าเราได้ราคาที่ถูกมากแล้วนะ เปรียบเทียบกับราคาที่จะพุ่งไป all time high หรือไป high เดิมเนี่ย เราได้ราคาที่คุ้มแล้ว เราไปซื้อตอนที่มันเป็นแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นเนี่ย ดีกว่าไหม อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆรับความเสี่ยงแน่นอนผมไม่สามารถบอกได้ว่าเพื่อนๆช้อนเลยนะ เพื่อนๆห้ามช้อนนะ มันอยู่ที่การรับความเสี่ยงของแต่ละคนนะครับ แต่ละคนรับความเสี่ยงได้ไม่เหมือนกัน โอเคเพื่อนๆใครถูกใจคลิปนี้ หรือคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ เพื่อนๆกดไลค์กด sub หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับ หรือใครไม่รู้จะเทรดยังไง ผมเนี่ยวางแผนการเทรดสำหรับเพื่อนๆสมาชิกเหาฉลามเท่านั้น เพื่อนๆสมัครสมาชิกที่หน้าช่องของผมได้เลย ผมจะอัปเดตแนวโน้มที่สำคัญไว้ในชุมชนรวมถึงแผนการเทรดในรูปแบบของผม แต่ผมไม่ได้การันตีกำไรเนาะซึ่งผมก็มีเทรดอยู่บ้างก็ได้กำไรเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้เยอะแยะมากมายก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองคลิกที่ลิงก์หน้าช่องของผมได้เลย ผมตั้งใจทำทุกคลิปอยากให้เพื่อนๆได้ตังค์นะครับอย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กว่ามากับผม และเจอกันใหม่ สวัสดีครับ